สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม เลขดับเลขเด็ดนะครับผมช่องสำรองนะครับเลขดับเลขเด็ดนะครับก็จะเอานะครับคลิป นะครับ ของเลขดับหวยเด็ดนะครับไป ลงนะครับผม เอาไปลงนะครับ ในช่องสำรองนะครับผมเลขดับเลขเด็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับเป็นเลข ดับนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับ10ล่างนะครับก็ สูตรนะครับที่หลุด1ครั้งนะครับผมเคยเป็นเลขดับสนิทนะครับเคยเป็นสูตรที่ดับสนิทนะครับก็ หลุด1ครั้งนะก็เอามาแบ่งปันนะครับในส่วนของสถิตินะครับ16มีนาคม2562นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับผม1กุมภาพันธ์64และก็ งวดที่จะถึงก็16กุมภาพันธ์64นะครับก็อย่างยาวนานหลุด1ครั้งนะครับเฉลี่ยแล้วปีกว่านะครับ หลุดแค่1ครั้งนะครับผมก็มาดูนะครับวันที่1สิงหานะครับผม มาดูในส่วนของ1สิงหานะครับสูตรทั้งหมดที่มีนะครับ14นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับข้างบนก็จะเป็นตัวเลขกำกับบอกว่าสูตรที่นะครับ62สูตรที่1สูตรที่5สูตรที่9นะครับผมใช้สูตรนะครับ อันนี้ นะครับกำกับไว้นะครับผมไม่ใช่ตัวเลขบอกใบ้นะครับไม่ใช่นะครับผมก็มาดูนะครับ1สิงหานะครับ9 4 1 7 8 8 1 0 8 7 5 1 5 0นะครับ ก็ได้เลขเด่นก็จะเป็น2 3 6นะครับออก92หลัก10นะครับเป็นเลข9นะครับก็หลุดนะครับหลุดนะครับอันนี้หลุด1ครั้งนะครับผม นะครับไม่เข้านะครับมาดูในส่วนของ16สิงหา0 9 4 1 5 1 0 2 0 7 2 2 4 2นะครับเลขเด่นก็จะเป็น3 6 7 8นะครับเลขเด่นมี4ตัวเข้าที่เลข8นะครับก็เข้าที่88หลัก10นะครับเลข8วันที่1กันยานะครับผม1 3 4 0 9 6 3 6 4 3 2 8 2 3นะครับเลขเด่นก็จะเป็น5และ7นะครับก็ออก98นะครับอันนี้ไม่เข้านะครับมันหลุดที่เลข9นะครับสูตรที่11เราหลุดนะครับผม วันที่16กันยานะครับผม4 2 8 1 9 7 8 6 2 9 8 4 7 6นะครับผมเลข เด็ดเลขเด่นนะครับ035นะครับก็เข้าที่เลข5นะครับออก57หลัก10เป็นเลข5นะครับ วันที่1ตุลา9 3 6 7 2 2 2 2 2 1 3 6 2 7นะครับเด่นก็จะเป็น0 4 5 8นะครับมี4ตัวก็เข้าที่เลข5นะครับออก59หลัก10เป็นเลข5ครับ วันที่ 16 นะครับผม 16 ตุลานะครับ 605 นะครับ 605 7844 24 205 19 นะครับ เลขเด่นเราได้ 2 ตัวนะครับ 3 และ 9 นะครับ ออก 38 หลัก 10 เป็นเลข 3 นะเข้าที่เลข 3 นะครับผม วันที่ 1 พฤศจิกนะครับผม 1 พฤศจิกนะ 85 85 218 02 919 919 นะครับ 63 เลขเด่นได้ 2 ตัวนะครับ 4 และ 7 ออก 40 หลัก 10 เป็นเลข 4 นะครับ เข้าที่เลข 4 นะครับผม ก็วันที่16 พฤศจิกนะครับผม 16 พฤศจิกนะครับ 321 654 5088 3282 นะครับ ได้เด่น 7 และ 9 ออก 46 นะครับ งวดนี้ไม่เข้านะครับ หลุดนะครับผม หลุด 1 ครั้งนะครับ หลุดเป็นครั้งแรกนะครับ สูตรที่ 24 นะ ก็ยังคงมาตรฐานอยู่นะครับ หลุดแค่ 1 ครั้งนะ วันที่นะครับ 1 ธันวา 751 6900 242 1752 นะครับ เลขเด่นได้2ได้ 3 และ 8 ได้ 2 ตัวนะครับ ออก 84 หลัก 10 เข้าที่เลข 8 นะครับ หลัก 10 เข้าที่เลข 8 วันที่16 ธันวา 241 นะครับ 241 012 526 56 086 นะครับ เลขเด่นได้ 379 นะครับ 379 ก็คือ3ตัวเท่านั้น ออก 70 หลัก 10 เป็นเลข 7 เข้าที่เลข 7 นะครับผม มาดูต่อเลยครับ 30 ธันวา 673 927 546 35384 นะครับ เลขเด่นได้ 2 ตัวนะครับ 0 และ 1 ออก 19 เข้าที่เลข 1 นะครับผม เข้าที่เลข 1 วันที่ 17 นะครับผม 17 มกราคม 64 511 380 760 647 83 นะครับผม เลขเด่นได้ 2 และ 9 นะครับ ออก 15 นะครับ หลุดนะครับผม หลุดสูตรที่ 1 และสูตรที่ 5 หลุด 1 ครั้งนะครับผม หลุด 1 ครั้งนะครับ อันนี้ไม่เข้านะ แล้วก็ 1 กุมภา 267 336 นะครับผม 428 708 60 นะครับ เด่นก็คือ 159 นะครับผม ออกเลข 97 นะครับ ออกเลข 9 นะครับ เข้าที่เลข 9 นะครับ มาดูนะครับ 16 กันยาครับผม เอ้ย 16 กุมภาครับผม ขอโทษครับผม 411 196 004 21992 นะครับ เด่นก็จะได้ 3578 3578 นะครับผมก็นี่คือเลขเด่นนะครับ จากสูตรที่หลุด 1 ครั้งนะครับ เอามาพิจารณาแบ่งปันนะครับผม ซึ่งไม่น่าเอาไปใช้นะครับผม ไม่น่าเอาไปใช้นะครับ ก็แค่แบ่งปันเท่านั้นนะ แบ่งปันเท่านั้นนะครับ ผมใช้แค่สูตร 14 สูตรเท่านั้นยังไม่หมดนะครับผม สูตรยังไม่หมดนะครับ ก็ไว้พิจารณาด้วยนะครับ พิจารณาด้วยนะครับ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม 3 5 7 8 นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็น ที่เราวิเคราะห์นะครับ3และ8นะครับ3และ8นะครับ ที่ได้นะ ที่เราวิเคราะห์ได้ในหลัก10นะครับหลัก10ล่าง3และ8นะครับผม นะครับอันนี้คือแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็อย่าลืมไปกดช่องสำรองให้ด้วยนะครับผมเลขดับเลขเด็ดนะครับผมก็เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ ไว้รองรับนะครับ ช่องนะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ